เสดาลาเท่านี้ครับผมนี่ผมเะนทางท่องเที่ยวดูหมวกดิดวงเท้าดวงเท้าเทากนนนสเป็นีเสื้อี่ตุอีท่าันอมีการนาเล่แป็นเสื้อเนี่ยเหตดอแล้่เ็

อะไรอย่าไ่กลับบ้านกับเรามันดังเล่นทิกตอกอะไรอ่ะน่าทำอะไรอ่ะบอใไททิสต้ัรูะป 别看身。